กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านพวกเรา วันนี้ครับผมจะมาเล่นโกกับการได้นะครับก็คือผมจะมารีผมจะมาให้ดูสวนผมนะครับ นี่ครับสวนผมประมาณนี้นะครับเออ ดีได้เดี๋ยวให้เอ็นไอเริ่มได้จะค่อยดูทีหลัง โอ้ยทำไมดิสโก้มันติดแค่อันเดียว นี่ครับนี่ โอ้ดิสโก้ติดก็ได้ติดผลใหญ่ โอ้ขอติด ว่ามีถั่วเลยนะครับ เอ๊ะ นี่นี่ครับโอ้ย มีถั่วหนึ่ง สองสามสี่สี่ต้น ที่สาหร่ายนะครับสิบ ลดไปหนึ่ง สาหร่าย ต้นพีมีเท่าไหร่ยังไม่รู้เลยครับ ที่หางดีเฮ้ย ทุกคนดูสิ ดูสิของเต็มเลย เออ แจกแจกให้สำหรับคนที่มีเป็นผู้เล่นใหม่ คนเราก็เคยเป็นผู้เล่นใหม่ และความรู้สึกการเป็นผู้เล่นใหม่ไม่เจ็บปวดธรรมดา เออแล้วของไหนที่ออก เนี่ยเดี๋ยวจะพาดูครับ โอ้ยเดี๋ยวบ้านผมเอ่ย แบบนี้นะครับ คือเรื่องสุดตัวให้เกิดเลย ว้าย ก็ต้องตีนะครับ ดูสิ นี่ ขอดูตารางลำดับก่อนว่ามีใครเข้า โอ้ก็มีคนได้เงินเพียบเลย เราซื้อของกันนะครับ คลิปอาจจะไม่มีการตัดต่อนะครับ ต้นที่อะไรเนี่ยโอ้โหไม่ได้พูดคำหยาบ นี่สิต้นอะไรวะของขวัญ กินแล้วตายขายเราไม่รอด เศษเท่าไหร่เคยก็ผ่านมาแล้ว ยาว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 โอ้ยต้นอะไรวะ มันต้นแรกจริงเลย คนครับบอกทีครับว่ามันคือผลอะไร ใครนะครับที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ นี่ครับผมฝากชื่อให้ จะอยู่ชื่อด้านล่างนะคะขอตรงนี้เลย สามารถเล่นกับผมได้และสามและผมนะสามารถช่วยเหลือคุณได้ ในยามที่คุณนะเป็นผู้เล่นใหม่ แต่ถ้าผู้เล่นเก่าจะเตะ <laughs> อยากเล่น ให้อยู่กันได้ ในสังคมแล้วก็ในกลุ่มไลน์ก็จะมีนะครับ ในกลุ่มไลน์ก็จะมีให้สแกนในไลน์กดเข้าไปในคลิปผมก็จะเจอแล้วที่ให้สแกน ตามนั้นนะครับ อิ่มนะอิ่มตนโคตรเตี๋ยวเดี๋ยวได้ ทางทางผู้พัฒนาเขากะจะเพิ่มไอ้ทอร์นาโดเข้ามาแต่ความชิบหายมันตรงเนี้ย เขานั้นไม่ได้ปรับให้ทอร์นาโดนั้นมันหมุนติ้วๆได้ทำให้มีวงเวียนเฉย ผ่าน ต้นไม้ที่แพงที่สุดในโลก หรือเปล่า หยิบข้างหลังมา ถ้าในชีวิตจริงนี้ถ้ามันขายอย่างนี้ก็ตายแล้ว ใครไปหักหักไปเงินไม่ออก แบนนั้นน่ะ ก็ผมนี่อาจจะมาถ่ายตอนนี้ผมนั้นไม่มีอะไรทำก็เลยถ่ายซะเลย ผมไม่มีอะไรทำทุกคน ดูนี่ผมได้เดินลงมา อะไรวะ ว่าสปริงเกอร์สิบล้าน อ๋อใส่ซื้อมาแล้วนี่หว่า ใส่ซื้อแล้วก็ไปทำอุปกรณ์ไปหมดเลย ไปรุ่นหาอุปกรณ์ จิ้งจอกขโมยผล เดี๋ยวนะได้ให้อาหารเปล่าวะไม่ ให้ <coughs> ถ้าใครมีอะไรอยากให้ขอร้องก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมอาจจะมีอ่านแค่บางครั้งนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย